เออ ถ้าเกิดผมทำสถิติสี่สิบวิในด่านนี้ได้นะ ทุกคนต้องกดใจให้ผม และกดไลค์ให้ผม กด subscribe ให้ผมรัวๆ โอเคไหม เพราะว่าด่านนี้คือมันแบบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนับเวลาสิเพื่อน ด่านนี้ก็มันยาวนะ แต่ด่านทะเลทรายผมว่ายาก ถ้าเกิดผมทำสี่สิบวิได้ ทุกคนต้องกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผม เดี๋ยวแป๊บนึง มันผิดสูตรที่ผมจำมา มันผิดสูตรเว้ย ไป เลย ตรงนี้แหละ สิบตัว ถ้าเกิดผมทำสถิติสี่สิบวิได้ทุกคนต้องกดไลค์ กด subscribe ผมรัวๆร้อยไลค์ยังไม่เคยได้ พันไลค์ก็ยังไม่เคยได้ พันคนดูยังไม่เคยได้เลยคิดดูด้วยนะ ไอคลิปที่มียอดดูเยอะที่สุดก็คือผมวาดล้ากับแม่ล่าแมน ยังแค่เจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ ทุกคนคิดดูเลยนะ เออ คนดูมันน้อยมากเลยเว้ย ดังนั้นต้องหาแล้วตอนนี้คนดูล่วงอีกแยะ ถ้าเกิดสี่สิบวิได้ทุกคนต้องกดไลค์ กด subscribe ผม กดแชร์ให้ผมด้วย จะได้มีคนดูเยอะๆ ก็คือเมื่อกี้ ผมได้ทำการทำลายสถิติทะเลทรายสามสิบสามวิ ส่วนด่านนี้ผมขอสี่สิบวิ เพราะมันกาไก่อยู่ แล้วเราต้องมาเจอนรกขุมแรก นรกขุมแรก ไป นรกขุมแรกวะ ตรงเนี้ย นรกขุมแรกของแท้เลย ปล่อยวางเอา ตรงนั้นตายเหมือนกันเลยเพื่อน สี่สิบวิ สี่สิบวิ เอ้า แล้วแล้วมันมาตอนต้นนี่นะ สี่สิบวิถ้าเกิดผมทำได้ กดให้ผมรัวๆซะ ไม่ต้องรัวๆเลย กดรอบหนึ่ง แล้วกด subscribe ฝากกด subscribe ด้วย นะ เพราะผมต้องเจอนรกถึงสองขุมเลยทีเดียว สำหรับด่านนี้ที่ผมจำได้ กดแชร์ด้วย เนี่ยยากจริง ไอ้แท่นไส้กรอกเนี่ย ผมอาจจะต้องมีหยุดนิดนึงนะ อาจจะต้องมีหยุดตรงแท่งไส้กรอกนิดนึง เพื่อที่จะ โค้ง balance ให้มันดี ไอ้แท่นไส้กรอกนั่นแหละนรกขุมหนึ่งทุกคน โอ้มันยากเกินเลยไอ้ไส้กรอกที่โอ้โหเลย มันมัน โอ้ยเนาะ เอาเอาเอายังไม่ได้รับพลัง อ๋อรับแล้ว ทุกคนเอาใหม่ เมื่อกี้มันไม่นับให้ผม ผมไม่เกี่ยว ผมผมยังไม่เห็นว่าผมได้พลังแล้ว ไปเลย ไปเลย สี่สิบวิมันยากตรงไหนวะ ไปเลย ถ้าเกิดผมได้นะ ก็จะกดใจให้ผมรัวๆไม่ต้องกดรัวๆเออพูดกดรัวๆอีกแล้ว จะกดรัวๆเดี๋ยวผมกดรัวๆเดี๋ยวมันก็ไม่กดเดี๋ยวก็กดแล้วก็กดแล้วก็ไม่กดแล้วก็กด แล้วก็ไม่ได้อีก ทุกคนกดแค่หนึ่งเพลงทีนาพรนะแล้วก็แชร์ แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อดูก่อนใคร จะได้มีคนดูเยอะๆด้วย นะฮะ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด subscriber ตรงนี้ตรงแท็บไส้กรอก หยุดไป ไปตรงแท็บไส้กรอก ตรงนี้อีก เออ ผมไม่น่าได้สี่สิบวิอ่ะ ผมใส่ยืมไปแล้วนะ สี่สิบวิเว้ย สี่สิบวิถ้าเกิดนายได้ นายอะ เฮ้ยนาย ตัวแล้วนะถ้าเกิดนายได้นายอาจจะได้หนึ่งพันยอดวิวเป็นครั้งแรก เพราะว่า ผมทำช่องมา ยอดวิวเยอะสุดก็แค่เออ เจ็ดร้อยห้าสิบนะยังไม่ถึงแปดร้อยเลยซ้ำคนมันไม่ค่อยดูกันนะทุกคน ตอนที่ผมวาดรูปสวยๆนะ ก็มีคนดูแค่หลักห้าร้อยเท่านั้น ผมไม่รู้ทำไม แต่คลิปนี้แหละ ขอหนึ่งร้อยไลค์หนึ่งพันยอดวิว ถ้าเกิดมันโดดข้ามไปเลยได้จะดีมากเฮ้ย มันก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะกระโดดข้ามเลยไม่เอาเลยแท่นเล็ก น่าเบื่อเว้ย แต่เพื่อไลค์เราทำได้เว้ย เพื่อไลค์กับยอด sub อะเราทำได้หมดเลย ความฝันผมตอนนี้ก็คือ ยอดไลค์ถึงหนึ่งร้อยกับยอดวิวถึงหนึ่งพันเว้ย แล้วก็ หนึ่ง subscribe ในตอนนี้เท่ากับ ห้าสิบผู้ติดตาม ถ้าเกิดผมทำได้ทุกคนต้องเห็นถึงความพยายามของผมที่ผมตายตรงนี้มาเป็นสิบรอบ แล้วต้องมานั่งทำไอ้นรก ยาวนานมากกว่า ห้านาทีแล้วตอนนี้ ผมต้องทำนรกแบบนี้วนไปจนกว่าผมจะผ่านภายในสี่สิบวิ แล้วผมก็จะได้ยอดไลค์ และยอด subscribe ทุกคนต้องเห็นว่าผมพยายามขนาดไหนเพื่อยอดไลค์และมันก็ตายอีกแล้ว ถ้าเกิดคุณรู้ว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้นานขนาดไหนผมนั่งอัดคลิปมาเป็นเวลานาน แต่บางทีคลิปก็เสียบ้าง ต้องมาเล่นไหม นี่เล่นมาไปยี่สิบรอบแล้วมั้งสามสิบรอบสี่สิบรอบนี่ ต้องนั่งทำไอ้นรกพวกนี้ไปซ้ำๆทุกคนจะผ่านเพื่อยอดไลค์เราทำได้ทุกอย่างเพื่อน เราทำได้ทุกอย่าง เพื่อยอดไลค์เพื่อน คอยจำไว้ ทำได้ทุกอย่างเลยเพื่อน มีคนเคยบอกว่าอย่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำไม่ได้ก็ปล่อยวาง ไม่ ทำการยอดไลค์เว้ย โฮลีชิต ยอดไลค์ยอด subscribe น่ะ คือความภูมิใจเว้ย เห็นผู้ติดตาม เพิ่มมาหนึ่งคนน้ำตาแทบไหล กว่าจะทำคลิปผู้ติดตามเพิ่มตอนนี้ก็ ไม่รู้ถึงห้าสิบหรือยังนะแต่ที่ผมเห็นล่าสุดก็สี่สิบเก้าค้างไว้เหมือนเดิม ซึ่งผมไม่รู้ว่าปีไหนผมได้ผู้ติดตามถึงร้อยนะ น่าจะสองพันยี่สิบหกมั้ง หรือไม่ก็สองพันยี่สิบเจ็ดหรือไม่ก็อาจไปข้ามไป สองพันสามสิบเลยก็ได้ ถ้าเกิดเป็นงั้นผมจะทำลายสถิติ คนที่มียอดไลค์ขึ้นช้าที่สุดในโลก ผมน่าจะทำลายสถิตินั้นได้ อันนี้สองพันยี่สิบสี่นะ หกปี เพิ่มกลายเป็นหนึ่งร้อย ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงนิดโอ้โห บอกเลย Guinness World Record ต้องเข้า อือหือ อีน้ำตรงนี้มันเพิ่มสารพิษอะไรเข้าไปวะ ถามจริง จะว่ายน้ำข้ามไปฝั่งตรงข้ามเลย ต้องนั่งวนทำนักรบ นี้ไป ซ้ำๆเพื่อจะได้ยอดไลค์ และยอดผู้ติดตามแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้นะผมโกรธจัดแน่ แต่ผมก็ทำอะไรคนดูไม่ได้ จริงไหมผมพูดไปงั้นแหละ แต่จริงๆคือผมขอเถอะ ถ้าเกิดคุณให้ผมได้นะ ผมก็ขอ แต่ตอนนี้สี่สิบวิผมได้แน่นอน สามสิบเจ็ด อ่ะแถมให้อีกด่านหนึ่ง ด่านนี้ผมให้สักสี่สิบวิอ่ะสี่สิบวิเหมือนเดิม ผมผมสองด่าน ถ้ารวมด่านทะเลทรายที่ผมไม่ได้อัดก็ ประมาณสามด่าน ทะเลทรายสามสิบสามวิ ด่านด่านเมื่อกี้ ด่านเมื่อกี้ สามเจ็ดวิเออ สามสามสามเจ็ด ยังไม่ถึงสี่สิบวิเลย แต่ก็ถือว่าดีแล้วถ้าเกิดผมไม่ได้ไลค์นะผมโกรธคุณมาก สี่สิบวิยังยังมีเวลาเหลือเฟือกับข้ามวน ผมเล่นเสร็จผมต้องรีบไปชาร์จแบตด่วน หมาก็เห่า หมาก็เห่าอีก พอไม่เล่นแล้ว หนึ่งด่านพอฮะ คุณจำไว้ แค่สามสิบเจ็ดวิกับด่านทะเลทราย กับด่านทะเลทรายสามสิบสามวิเพราะคุณก็ต้องกดให้ผมแล้วรู้ไหม กดให้มันมีผู้ติดตามถึงห้าสิบห้าคนไปเลย และยอดวิวคลิปนี้ต้องถึงพัน และยอดไลค์ถึงร้อยให้ได้ ผมทำขนาดนี้ ผมนั่งเล่นมาเป็นยี่สิบกว่าด่านไม่ใช่ยี่สิบกว่ารอบ เพื่อผ่าน ถ้าเกิดคุณไม่เห็นถึงความพยายามของผม คุณก็ต้องกดไลค์อยู่ดีนั่นแหละ